สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิพาหลานมาเที่ยวสวนสัตว์ขอนแก่นมื้อนี้ เบิ่งสัตว์ อืม
วอลเลบี้เผือกนะครับ
เอาบายบายเลยบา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 
เห็นไหมครับวอลเลบี้เผือก
ย
ถัดมาอีกก็จะเป็นจิงโจ้แดงนะครับ สองตัวนะครับ
พาน้องไข่มุกมาดูสวนสัตว์จ้า
มาต่อไปเหรอ ไอจีตวง
พี่หลาเห็น
ไอจีตอง
พี่หลาเห็นกวางบ่
ไอจีตองเปี้ยเปี้ย
<laughs> อ้ายตีกวางเปี้ยเปี้ยแต่ตีมันอยู่
จี
ดีบ่ได้มามาได้มาเที่ยวสวนสัตว์มื้อนี้ดีบ่
จี
ดีอยากมาอีกบ่
มาอี
มาอีก ให้ให้แม่พามาอีกเด้อบัดรุ่นเด้อคันดีเด้อ น่า
จ้า
มันเห็นอย่างที่หลายเห็นบ่
มากินตัว
ฮะ
มากินกล้วย
มันกินกล้วย
มากินตัวแม่แม่
น้องไข่มุกไปดูเสือเราก่อนนะคะเปิดดู
มาตบ
พี่หลาเห็นเสือบ่
ขอต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ เข้าสู่อาณาจักร
อุ้ยเสือใหญ่
นักล่านะครับอาณาจักรเสือสิงโตนะฮะ
เบิ่งเสือเบิ่งเสือสิกินเนี่ย
กิจกรรมตอนนี้นะครับก็คือเป็นกิจกรรมกี่ผึ้งโชว์นะครับเป็นกิจกรรม Enrichment นะครับเป็นกิจกรรมส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์นะครับ นี่ครับกิจกรรมของเรานะครับเราก็ นำเนื้อที่เตรียมไว้นะครับใส่เข้าไปกับพวกสลิงนะครับลงเข้าไปด้านในนะครับ เพื่อ
กินยังมือก็สิอิ่มคือว่าแหละเนาะ
ให้สัตว์ของเรานะครับได้มีการออกกำลังกายนะครับ หรือ ใช้พลังงานบ้างนะครับ ในการอยู่อาศัยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสือโคร่งเบงกอลเสือโคร่งขาวนั่นเองนะฮะสำหรับ
พาน้องไข่มุกมาดูน้ำตกค่ะพี่หลายเห็นน้ำตกบ่พุ่น อู้มีปลาบ่พุ่น อู้เบิ่งน้ำตกพี่หลายเห็นน้ำตกบ่ ไปยืนเบิ่งอยู่ใกล้ๆปะ น้ำตกน้ำตกน้ำตกค่ะ มาดูพาน้องไข่มุกมาดู น้ำตกจ้า เอาไปเอาไปอยู่ไกลเดี๋ยวลูกมายืนเบิ่งสิเด้อมายืนเบิ่งซื่อนี่ เอาไปอยู่ไกลมันสิตก น้ำตกก็มี พาน้องไข่มุกมาเที่ยวสวนสัตว์ขอนแก่นจ้า น้องไข่มุกเป็นมาเที่ยวมื้อนี้ดีใจบ่ม่วนบ่
ใจ
ฮะ ม่วนบ่
ใจเลย
ไดโนเสาร์ใหญ่ไดโนเสาร์ใหญ่
จับไม่ได้เหมือนกันเนี่ย
จับไม่ได้เหมือนกัน
ไปไม่เร็ว
ไปไปพี่เร็วไป ไปดูตัวน้อยๆเลย
วิ่ง ลูกกระลับ ลูกกระลับตัวละ
พาอีหลามาเบิ่งฮิปโป อีหลาเห็นฮิปโปไป
ไม่เห็น
ฮะ
ไม่เห็น
บ่เห็นเห็นมายายพาขึ้นไปเบิ่งฮิปโปแล้ว
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ มันนอนคดอยู่นี่แหละ
ตัวบล่องเลย
น้องสมูเห็นฮิปโปวะ
ได้ลูกมัน
โอ้ยนอนอย่างเดียว
เดี๋ยวเราจะเอิ้นมาอีก
ฮิปโปน้องไข่มุกสิถ่ายรูปกับอีหยังนี่โอ้ยฮิปโปบังฮิปโปตัวไหนขี่หลังแม่น้องน้องไข่มุกมาถ่ายนี่เร็วๆ เอาไปหยังขึ้นไปนั่งในปากฮิปโปก่อนนะเอาเอา <laughs> น้องไข่มุกฮานะเอาบ๊ายบายบ๊ายบาย
พี่มา
ตัวภาษาอังกฤษก็อ่านวางได้พูดน่ะ
ขอนแก่นโซน
ขอนแก่นโซนติ แม่นอยู่บ่ล่ะ
แม่แม่อะไรเนี่ย
แม่หยัง แม่หยังอีหลาเป็นหยัง อีหลาอยากไปเบิ่งหยัง
หนัง
เอออีหลาอยากไปเบิ่งกิ้งก่ากิ้งก่าเอออีหลาอยากไปเบิ่งกิ้งก่า
มัวเอา
บ่เอา
เลย
ย่าน <laughs> ว่าเลยย่านด้วยนะ <laughs> อ๋ออีหลาถ่ายกับหยังซั่นอีหลาบ่ถ่ายกับงูก็ได้ค่ะพุ่นงู นี่ถ่ายกับหยัง
ป้าแกถึงมันชอบ
มุกมุก อืมๆ จะเอาอันนี้เขาว่าจะเอาอันนี้
อัน
พุ่นพุ่นพุ่นไปไปเบิ่งทางพุ่นใส่หมวกพุ่นไปเบิ่งทางพุ่นเร็วๆไปเบิ่งทางพุ่นเร็วๆ
อ่ะใครจะถ่ายตรงไหนอีกไป แล้วขี่ฮิปโปยัง มันขี่ฮิปโปยังมาบอกจะขี่ฮิปโป
โอ้มีแต่เด็กน้อยเนาะมื้อนี้เนาะมื้อนี้วันหยุด เด็กน้อยพาเด็กน้อยมาเที่ยว เหมือนบ่ย้านไผเป็นเลยเห็นหมู่เท่าใดก็คือเห็นหมู่ขึ้นไปเล่นนำหมู่เสย <laughs> บ่ย้านเป็นเลยเพิ่นไปถ่ายรูปนำเขาเสย <laughs> เอาถ่ายรูปนำเขาเสย <laughs> เอาขาส่งให้ลูกไข่มุกน้องไข่มุกน้องไข่มุก เออไอ้มันหนังถ่าย <laughs> อยากถ่าย เอายิ้มเอายิ้มสวยยิ้มสวย <laughs>
อ๋อยิ้มหวานหวานๆแล้วเนาะ นีโน่ยิ้มหวานหวานๆแล้ว โน่มองข้างหน้ากินไปนั่งอย่ากิน
เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นยายรัติมัดหมี่ก็สิหาแนวอื่นมาให้เบิ่งคือเก่าล่ะ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัติมัดหมี่นำแหน่เด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ